โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม CFD Mega Champ Fire Gamer วันนี้เราอยู่กับเกมของ ROV นะครับผมนะวันนี้เราก็มาไต่แรงต่อครับตอนที่แล้วที่เราไต่แรงไปนะ เราก็จะมาไต่ต่อนะครับอีก3ตาผมจะขึ้นคอนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ไปผมเปิดคอกับเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยมา ตัวอะไรหลุดวะ First pick อะ
ไม่นันเฟิร์สพิกเนี่ย
first pick ยากไอ้เหี้ย
มันมีกบมันมีกบ
หา เจ้าจะเอาตัวนี้จริงงั้นหรือ
ฮะ
กดมาไอ้น้อง
อะไรอ่ะ
กดมากดมาซี่
ขอดิขอดิ
ไอ้ก็ได้
ไอ้ต่ายแมวอ่ะไอ้ต่ายแมวอ่ะ
มึงง่ายนั้น
ต่ายแมวต่ายแมว เปิดโอมา
ไอ้อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันไรไอ้เฮีย
มันไม่มีคนเรียกหรอก
ดูทรงพระราไตก่อน
ตรงเฮีย
เปิดโอมา first pick ว่าไม่
ไอ้กูเล่นกูเล่นกูเล่นริม
ค่อยโชคดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่อีช่า
งงดิ งงดิเฮีย
งงดิบอกไม่รู้จะเลือกตัวอะไรแล้วเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
กูมาเปิด
โง่
แบบ ฉันจะเลือกตัวอะไรดี หมึกเหรอ
โอ้เชส มาหลอดมาหลอด
ใครเล่นมาหลอดเอิร์กเอิร์กเหรอ มาหลอดสลิม
เยสตันเนาะไอเอิร์กเล่นนานรอด
นั่นแหละมาหลอดสลิมเลยมาหลอดสลิมเลย น้องจะฟาร์มเปล่า
ด่วน
เอลสึ
ฟาร์ม
ยอนวะ โอเคได้เดี๋ยวกูหา carry สุดน่ารักไปสู้กับเอลสุ ชูก้า ชูก้า
เรามี ออฟเลนเป็นมาลอดไหวอยู่ แต่นี่สอง ของเมดคุกวงไหนด้วยนะไอ้สัส รอเลี้ยวไปมั้งไป
เอลเซียนไง เรียนกู
อย่ามึงเจอลุงกู
ถ้าแช่ดู
โอเคครับ
เข้า
บอกว่าอะไร
เอางี้ดีกว่า อย่าเล่นกับไอ้นี่
เออ โอ้ตาย 66.6% นี่ไอคิวเลน
คิวเลนว่ะแหวนเปิดแมปครับ
โอ้ย เล่นไป69แล้วอ่ะกู
69เลยอะ
กูไม่มีสกินมาลอนเลยว่ะ เป็นไอ้เหี้ย
เป็น ไม่ได้
ทีมเรามันไม่ชอบนาฬิกากันหรอวะเราห้าคนแม่ง นานๆทีจะได้เห็นใครเอานาฬิกา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้
ไอ้ควายเราตัวเมตาเก่า นาฬิกาคืออะไรไม่รู้จัก
กู
<laughs> นาฬิกาคืออะไร
เออกูเอานาฬิกา ด้านหน้ากูเอานาฬิกามาดีกว่า ลองเล่น
โอมา
ครับ
นาฬิกา
นาฬิกา
โอมานาฬิกา
นาฬิกากูว่ามีอยู่นะ อยู่ที่ข้อมือกูนะ
เคสอยู่ล่างเคสอยู่โอ้ เออตายปะเนี่ยตายปะตายจริงนะเนี่ยเพื่อนนายเพจ
เบาได้เบาเบาได้เบา
เอลสูแม่นว่า
เอลสูจะพุ่งมันอะพุ่งข้างหน้ามึงอะเพื่อนอุ้ยไม่โดน
เอามันเอามันเติงเติงเติงไอ้มอสเวลสองไอ้มอสเวลสองอย่าไปกลัวมอสมอสเวลสอง
กูต้องเคลียร์คลิปอะเพื่อน
มอสมอสมอสกลัวมันมอส
มา
<laughs> ไอ้บอส ไอ้บอสวิ่งมา
เลนกลางคิวเลนกลาง
เออ
คิวเลนจบล่าง
ฟบี้ตายฟบี้ตาย ไม่น่าหยิบ Capheny มาเลยถือว่ามันแพ้ อู้ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปให้ด้วยกันโอเคสวย พอ โอ้นันไอ้แมวรีบลงไปฝากเคลียร์คลิปด้วย
ได้เลย
แล้วฟาร์มนานจังวะนาทีครึ่งแล้ว
เฮ้ย
สลิมเพื่อน
กูเคลียร์คลิปกลางอยู่
มันไม่สลิม
เนี่ยกูก็มาพร้อมกินเลย เพราะมันก็ตีคลิปกลางอยู่กับกู
เคลียร์คลิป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 
มันไปตีชีกัน แตก
โอ้โหมัน ระวังมันเข้าหลังนะเว้ยแมว
ได้ได้ได้แค่นี้
สวย คิวเลนไปไหนไม่รู้อ่ะมัน
ตายไป
นี่คิวเลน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 
โอ้ยอยา นี่หันหน้าสู้หันหน้าสู้หันหน้าสู้
โอ้กูติดเหตุ
เออติดเหตุ
ที่
เอาละปัญหา เฟอร์บี้เฟอร์บี้โอ้ไม่ได้ไม่ทัน โอ้สู้
เอ๊ะ
มึงเห็นหวาดมึงเก็บหวาดไว้นะเว้ยไอ้เหี้ยไม่งั้นมัน คุมหมาลงหมดเลย พอดีไอ้นั้นเวล 3
แต่ว่าไอ้เหี้ย
อุ้ยคืออะไรจะตาย
อะไร
เหี้ยมันจะตายอ่ะ
เดี๋ยวไป10 ปีอะน้อง
แล้วดู
กูจนเนี่ยกูจนมากเลย
น่าจะ กันได้อยู่
โอ้โหดูดิ
อะไรอะน้อง
พุ่งข้างหน้ามึงว่ามันมีหวาดใช่ไหม
อืม
อ๋อไอ้ที่มันมีอันติมันกล้าได้ป้อมเลยเนี่ยมันกล้าได้ป้อมเราเลยนะเนี่ย
กันบนไม่ด้วย กันบนไม่ด้วย
ไม่ตึงละ ยิงกลับเลย ยิงกลับบ้านกันนะ
อะไร ไม่ต้องกลับอ่ะไอ้เหี้ย นี่ไงเล่นเต็มแล้ว
สวย
<laughs>
โอ้ถอยถอยถอย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเลยมาจ้า
เปลี่ยนไปลงมา
มันพร้อมได้เราทุกเมื่อเลยจริง ไอ้เนี่ย
ก็มาดิครับ
I always get what I want.
กูมีพลังแฝงที่โหดอยู่
เรา มีตัวเลท3ตัวปะเนี่ยใช่ไหม สลิมกับเฟนี่ดีแหละ
อุ้ย เข้าป้อมอีกแล้ว
ชูเลน เลสปะ
หมอระวัง
เอ้ย มีคนไปเก็บกวาด
This weapon's my best friend.
นี่เอาได้เลย
เร็ว
ศาสตร์แต่มันศาสตร์แต่มัน เจ็บสองตัวเลย ถอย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 
โอ้
ยิงเข้าไป
โดนได้ไงวะเนี่ย
ยิงให้มันตายแล้วยิงมันเจ็บ
เฮ้ยเลยไม่ไป
ทำไมคิวเลนไม่ตายทีวะนะ
มันไล่ฆ่าเลยปั๊มตังมันอะ ฟ้าเพื่อเขาฟ้าปะ คนได้ยินนะ
ป่าผัก
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เคลียร์คลิปได้อยู่ ไปเลยไปช่วยเพื่อนเลยนะ พอ ต้องปล่อยไปเนี่ย
There are many like it, but this one's mine.
โอ้ตรงขาอันตีไอ้
เอ้าเดี๋ยวยืนบอก
คนรอดแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ตายเอ้าไม่ตายเลย
กิเลนมา
จำป้อมหน่อยจำป้อมอู้ ได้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 มีเคียวมีเคียวมีเคียวเอานะเอาที่นี่เอาได้ได้ โอ้ยเดี๋ยวได้มาได้มาได้ ตรงกลางคิวเลนระวังคิวเลน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมีเคียวมันมีเคียวอยู่นะมีเคียวอยู่มันมีเคียวอยู่มันมีเคียวอยู่ เออสวยสวยสวย ไอ้ นั่นไม่มีจับชื่ออะไรวะไอชาไม่มีอันติ
เอ้ยซูก้ามาไอ้เนี่ย
แม่ระวังนะ
กันกลางให้หน่อยกันกลาง
พวกนั้นแหละแมว
Just you wait.
ไม่ได้วะ ตอนนี้หนักละ จริงๆ มันเอาเละไปแล้ว
เมคา ต้นเกม
ไม่ขาด
My weapons need
ทำไงก็ได้ให้เราไปถึง late game ไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย อู
เฮ้ยแผ่นว่า
อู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 อะไรหนาวะเนี่ย
ไป
ได้ปิดดิปิดดิ ไม่อันติละ
เจ็บ
สาดแล้วสาดแล้วสาด
ตายแล้ว
เอลสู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 จะฆ่ากูสูจะฆ่ากูสูจะฆ่ากู ถอยได้ปะถอยได้ปะ กูไม่มีเลือดแล้วอะ มัน
มึงอันติมึงอันติ
เคลียร์คลิปไม่ได้คลิปไม่ได้ สวยครับสวยคลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้วอ๋อ สวยสวยสวย ตัวกลางเสีย แม่ระวัง คลิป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 เอาคลิป
ล่างล่างน่าจะได้ล่างน่าจะได้
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ถอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังคิวเลนไปซ้อนหลังนะ
Just you wait.
โอ้ยได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โดนว่ะ ต้องรอดอยู่แล้วอุ้ยคิวเลนไปเออ
อยู่
ไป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  ไปนะ ไปกลับมากลับมา กดมาตั้งแต่ต้นไอ้เหี้ย
แหกหมดเลย
อย่าให้กูขึ้น โดนกดมาตั้งแต่มอนกดมา8
ได้
นาทีกูต้องเก็บกดบ้างแหละ
ระวังล่างระวังล่าง
ถึงกับโมโหเลยกู มาเป็นหมึกเหรอเป็นหมึกเหรอเป็นหมึกเหรอหมึกมีอันติเหรอหมึกที่มีอันติไม่สู้ <laughs> มีเกาะอีก คลิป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 นะ โอเค
I always get what I want.
กลับบ้าน แล้ว ไปว่ะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of
ป่า
มากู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 มา มาได้หมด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 มาดิซาด
ตัวเกิดตัวเกิดตัวเกิดกันลูกเกิดเลย
ตัวเดียว
เออสลับเลน
เจ็บเจ็บ
กอบโกยช่วงกอบโกยทุกคนป่าเปิดอะไรมันให้หมดมาตายสี่เนี่ยเอาทุกอย่างเลย
ระวังมันโดนระวังมันโดนระวังมันได้โดน
เอาอะไรได้เอาหมดมังกรบัฟฟ้าบัฟแดงอะไรหมดเลย
My
เอาที่
เนี่ย
เอา
weapons need as much
เอาที่
เอาป้อมดีกว่าตอน
care as my skin.
เอาที่พอเอาได้
รับแดง
คิวเลนมาหากูในพุ่ม
วิลเลียนมา เอื้อกูตายอ่ะ
มาดิกูมีดูดเลือดเป็นเหี้ยอะไร มึงมามึงมามึงมาเออจะมึงมา
That's the price you pay for messing with me.
โอ้
กดเกิดอีกแล้วกี่เลนกดเกิดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย
แล้ว
มาแล้วเนี่ยนี่มาแล้วไปไหนไม่รู้ นี่เขาเรียกว่าเบรกเกม
ลูกผู้ชายดี
อุ้ยไอหมอตัวน่ะ มีฟิกเกอร์ไหมเพื่อน
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ถอยเลยถอยเลยถอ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 ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยวิ่งวิ่ง
เชี่ยฉันดาวเลยเหรอ เชี่ย
วิ่ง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 หนีตลอด โอ้มึงน่าจะไม่รอดป่ะ
โอ้ยมือก่อน
ไม่ต้อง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 เฮ้ยหรือไหววะหรือว่าไหววะ แมวโดน
ออกกระโดด
โอ้โหอู้อู้อู้ตายเนี่ย โอ้โอ้โอ้มีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้ว คีบคีบคีบ
เข้าเข้า
คีบคีบคีบกันแมวไว้กันแมวไว้กันแมวไว้ให้แมวฟรีแมวยังฟรีอยู่แมวยังฟรีอยู่
ได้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 กูยืนได้กูยืนได้ กูยืนได้ กูยืนได้
สวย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 
มาดิ
ยิงไปยิงไปยิงไปสวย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 โอ้มีคนกดเกิดมามีคนกดเกิดมาไอเอลสุดกดเกิดมานะ
โคตรถึก
มังกรก็ได้ดาวก็ได้อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
กูโคตรถึก
ดาร์กก่อนไหม
ป้อมไหม
ดาร์กดาร์กดาร์ก
แยกๆกันก็ได้เฮีย กูไป เคลียร์ล่างให้
Minaho Nataparin,
กอบโกยช่วงกอบโกยเกมเรากลับมาแล้วทุกคน ช็อตเดียวแหละ หลายช็อตอยู่ไม่ใช่ช็อตเดียวช็อตอยู่ เขาเรียกว่าช็อตวีรบุรุษยืนทั้งปี
วีสอง
V2 อ่ะเวอร์ชัน2นี่ว่าให้เวอร์ชันที่ อัพเลเวลมา ดีมากๆโอเคกูอยู่ล่างนะทุกคน
บนเยอะบนเยอะ
ออกเกาะเกิดก่อนแล้วกัน วันนี้น่าจะคุ้มละน่าคุ้ม
I always get what I want.
ปืนกลมหาแก๊ตลิง ยิง
No way.
นี่
ในพุ่มในพุ่ม
ใครหน้าไหนก็เข้ามามาหมดจริง คิวเลนอยู่ไหนวะ คิวเลนอยู่ขวา
นู่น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 เชนอ้อม
โซนนี้โซนนี้โซนนี้ระวังเราน่าจะเอา
เอ้ยระวังแพนด้านะแพนด้าดัน
ตัวไม่น่าดัน
ร่างดันนี่
เหลือเข้าเลย
ถอยก่อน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 โอ้
ถอยถอยถอย
ใช่ไหม
น่าจะเสียนะ เฮ้ยคิวเลน คิวเลนเข้ากูคิวเลนเข้ากู เออระวังนะอย่าตายนะอย่าตายนะ เคลียร์คลิปก่อน ทันไหม
มันจะเอาจบเลยเหรอวะ
ไม่มันจะเอาป้อมในไง ได้ปะได้ปะสวยกันสวยกันสวยกันสวย ฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไร
ยิงเข้า
คิวเลนคิวเลนคิวเลน
กิเลนมา
คิวเลนเข้ากูคิวเลนเข้ากูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเปิดแบบไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีแหวนอ่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห เฮ้ยคิวเลนคิวเลนคิวเลน
คิวเลน
เรียตายนะ
ขอจังหวะตัวสวยๆ นั่นแหละโดด3สวยมาก
อันต้า
คิวเลน คิวเลนวิบวับคิวเลนวิบวับ
ตายตายตายอยู่เลยตาย
ระวังนะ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  ชี้ก่อนชี้ก่อน
เอ้ย
เฮ้ยระวังมันล่อนะระวังมันล่อซื้อระวังมันล่อซื้อระวังระวังระวัง
ไอ้แมวปล่อยมัน
ไอ
ดันคลิปสูงๆเลยแค่เดี๋ยวคลิปดันมาอีก
นี่เราตีของปะใช่ปะใช่
Shimizu Bafilahore.
ใช่ปล่อยอย่างวะมังกร
ปล่อยยังวะ ตัวลืมปะเนี่ย
ไอ้แมวยังไม่ปล่อยอ่ะ
แมวลืมปะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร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 
ไอ้แมว
อีกแป๊บหนึ่งอีกของแป๊บหนึ่งจะเกิดแล้ว แมปมืดจังเลย
Take care of your weapon,
ต้องเล่น safe อะไร เงี้ย
and your weapon takes care of you.
วันนี้คือไอ้แมวจะฟรี
จ้ามันแยกดันอย่างเดียวเลย
ล่างอยู่ตัวนึง
มันแยกดันอย่างเดียวเลยวะ
แต่หน้า
เอ้ย
มันแคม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  เอาได้ปะได้ปะ
เอาไปได้ก่อน
เอาได้กันเลย
เอ้ยคิวเลนคิวเลน
คิวเลนวิบวับปะคิวเลนวิบวับปะสวยสวยสวยดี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 
วิวับแล้ววิวับแล้ว
คิวเลนมันจะเข้า
วิวับ
ไล่แครี่ได้อยู่
มันจะเข้าอะไรไหม
แครี่ดาเมจอยู่นี่
เข้าทุกคนนะที่เป็นแครี่ มีเกิดนะคือเลยมีเกิด
เอาดิไอ้แชมป์เอา
เกิดเกิดเกิด
เกิดเกิด
จบ
พลังแห่งโอ้โคตรได้คิวอ่ะ
ตายฮะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดจบแต่ว่าจบว่ามีคลิปป่ะมีคลิปป่ะคลิปป่ะโอ้ยมีคลิปเลย กอบโกยกอบโกยกอบโกยมังกรคลิปป่าให้หมด นัสเลเยอร์ก็เปิดได้นะ มีคลิปป่ะไม่มีไม่เป็นไร
I always get what I want.
กอบโกยกอบโกยกอบโกย
อยู่เป็นได้หมดเลยใช่
คลิป
ดาร์กดาร์กดาร์ก
ดักได้นะดักได้นะ กลางดันกลางดัน
ไหน ได้ประมาณแล้วก็ถอยเลยแพนด้ามันน่าจะมาคาบไอ้แมว โอเคดีกว่าตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยจะใช้เลเซอร์เลย
My weapon
ลืมปะเนี่ยลืมว่ามี skill เลเซอร์ <laughs> เอ้ย เพื่อนคิวเลนหาคิวเลนหาคิวเลนก่อนอันนี้คิวเลนมันน่ากลัวสุดละ
ยังไงคิวเลน
ไข่มังกร
คิวเลนบนนะ
ไข่มังกรควรให้ใครวะเนี่ย กูนะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ให้มารอดก็ไม่มีวันตาย
มันจะไม่มีใครตีมึงกันดิ <laughs> ตรงนี้เป้าหมายที่มันจะเล็งไอ้แมวก่อนกูเพราะว่าแมวไม่มีดาร์เบซิ่ง ถ้ามันจะเข้าไอ้แมวก่อน
This weapon is
เยส
เฮ้ยมา
เนี่ยพุ่มหน้าเนี่ยอีเอ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
มันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ฟรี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 สัตว์เลยฟรีสัตว์เลยคิวเลนคิวเลนไม่บับ
โดดโดดย้อนไปข้างหลังโดดย้อนไปข้างหลัง มันไม่มีเกิดไม่มีเกิด
พลังแห่งสปรินต์ โป้งตาย
สวยสวยสวย
อ้าวตายไปเลย
คลิปล่างนั้นนะมีใครสักคนกลับไปกัน
อะไร เดี๋ยวกันให้แต่30 วิกราบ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 เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
กลับคนหนึ่ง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  สมันใครก็ได้ใครก็ได้
ไอ้เหี้ยแพนด้ามันแยกรัวๆเลยว่ะ
มันได้มัน
Your tower has been destroyed. This one's mine.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออแพนด้ามันกลับไปนะ
โอเคโอเค
แพนด้า ลาไปนะ
จบไม่ลง
กูปล่อยเด็กไม่คุ้มมั้ยเนี่ย กูปล่อยหรือเปล่าหรอก <laughs> ปล่อยใช่ปะปล่อยดิปล่อยวะไม่ได้ปล่อยแน่เลย
เปิดป้อมอย่างเดียวเลย
I always get what I want.
กูมีดาเบซิ่งอยู่ มีดูเลือดอยู่ มีเคียว
เฮ้ยหมอโดน
ม็อบมาพวกกูรับพวกกูรับแบบได้
เจอโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเกิดนะมันเกิดแพนด้าเกิดแพนด้าเกิด ตายตายตายแพนด้าตาย
ยิงอยู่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 
มึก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 เอามึกได้
ระวังคิวเลนระวังคิวเลนระวังคิวเลน
ระวังคิวเลนระวังคิวเลนซ้ายคิวเลนซ้าย
เรียนวิวับ
ไล่ฆ่าตัวแทงมัน หมึกน้อยมือน้อยหายสามมือน้อยหายสามมีสโลมีสโลแบบแดงมีสโลแบบแดงไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงอยู่ โป้ง โอ้
โอ้เจ๊อะ
ดันที่กลางหน่อยดันที่กลาง
วงมันนี่เฮ้ยคลิปล่างนั่นอีกแล้วเพื่อน
โอ้ยขีด
ตัดคลิปมันอย่างเดียวเลยไม่ให้เราขึ้นบ้านไอ้เหี้ย
เออ ตัด
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย เหี้ยหิว
Take care of your weapon,
โอ้เราเสียแบบเรา เสียไปเรื่องคลิปละ
weapon takes care of
เอาคลิปกลางไม่มีใครกัน
เอ้าตาย เกิดเกิดเกิด
ตายตายตาย
เราต้องดันคลิป ไอต้องให้ใครดันวะเนี่ยมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวแยกดันดีๆเลย
My weapons need as much care as my skin.
ไม่มีตัวแยกดัก ไง สลิมไป
ก็เหี้ยแหละ <laughs> ก็เหี้ยแหละ
<laughs>
ไอเออมึงต้อง
จะให้ใครแย่
ตะลิงจัด
เออมึงต้องดันแล้วจริงนั่นน่ะไปข้างล่างเลย
หัวแยกดัน
เอาถามเล่นแก๊งเนี่ย
อันนี้แพนด้าดันอีกแล้วว่ะ
คนเมียนติ
อยู่แล้วล่ะ เคลียร์คลิปพอดันคลิปต้องสูงพอดันคลิปต้องสูงพอถ้ามันตัดคลิปก็ช่างแม่ง ถือว่ามันไม่ได้เติมไฟคนหนึ่ง ของฟูแล้วนะ
วาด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 
เฮ้ยลืมเก็บบอล
โอ้
ไอ้
เก็บวาดนะเก็บวาดนะ
ยเคคีโคตรช้า
This weapon is my best friend.
คิวเลนมันคิวเลนโดดบอกกันนะไป อย่าลืม
คีบล่างมาเอาป้อมล่าง
โอ้แมวปล่อยตรงนั้นไม่คุ้มนะ
รอ รอเลาะรอเลาะล่าง
อดีตรวมรวมรวม
แค่เนี้ย คีบล่างมาแล้ว
I always get what I want.
ชาฟิกเกอร์ชาเสียฟิกเกอร์
คิวเลนกับได้อยู่บนนะ
เจ็บจัด
เมียนติเมียนติ เปิดแล้วเปิดแล้ว
คิวเลนแยก คิวเลนแยกดัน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 
เลนบนทีละบน
แพนด้าโดดว่าวแพนด้าโดดว่าว
เป็นด้าเป็นด้าว่าว จบได้จบได้
ตาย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 แพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บ
พี่ตายเหรอเพื่อน
ดีป้อมดีป้อมดีป้อม
จบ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 
พอป้อมสวยจบจบสวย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 โอ้ ยอด นี่ไงพลัง late game ไอ้เหี้ย ฆ่ากูได้เก่งเนี่ยทั้งเคลียร์ทั้งก่อเกิด <laughs> ยอด MVP มาหลอดว่ะเย็ดเท่ สุดยอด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 
วีรบุรุษยืนทั้งปี
วีรบุรุษยืนทั้งปี V2 คนใหม่วะ นิววีรบุรุษยืนทั้งปี 9.8 เลยสัตว์ตาย5ตัว <laughs> ทำเมจไปแล้วแหละวะ 27.7 เอง 130,000 แล้วทุกคนสุดยอดทำดีทำดีทำดี